สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้โบไปขายของมานะคะ แล้วก็ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอ่อตอนนี้ปิดคดีใหญ่แล้ว คดีฉาวข่าวอะไรก็ไม่รู้ คือปิดลงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้าใจโบนัส แล้วก็เอ่อ อยู่เคียงข้างกันมาไม่ว่าจะทุกข์จะสุขอะไรเห็นโบนัสทุกก็ก็แบบ ยังไงมาให้กำลังใจมาแบบเหมือน เอ่อ พร้อมจะลบด้วยอะไรเงี้ยตลอด <laughs> แรงจะเต็มกันมาตลอดเลย ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เออแล้วอยากจะบอกที่โบแท็กๆไปอ่ะไม่ใช่ว่ามันมีคนบอกประมาณว่า หมาเหมือนเออพูดง่ายๆว่าเหมือน นักเลงหมาหมู่หรืออะไรอย่างนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นคือเพื่อนของดิฉันทุกคนที่มาเม้นมาพูดถึงเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆ คือเป็นเพื่อนที่จะเรียกว่า best friend นะคะคือค่อนข้างจะรักกันมีอะไรทุกข์สุขอะไรเงี้ยก็จะร่วมกันมาตลอด นะคะแล้วก็จะรับรู้เรื่องราวซึ่งกันและกันมาตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่าง จะเล็กจะใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็โอเคเคลียร์จบเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็ ก็คงหวังว่าจะไม่มีอะไรอีก เพราะว่า ลงหน้าหนึ่งบ่อยๆก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ <laughs> อะไรอย่างนี้ แลดู เออไม่ค่อยโอ แล้ว
เป็นสิ่งที่มีค่ามาก
อยากจะบอกให้ทุกคนค่อนอ่าหนักแน่นกับปัญหาที่เกิดขึ้น หน่อยนะคะ คือบางทีมันเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าคุณไม่หนักแน่นพอหรือว่าไม่มีเหตุผลหรืออะไรพอก็มันจะบานปลายได้ อย่าปล่อยให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันเรื้อรังอะค่ะ อยากให้รีบแก้ไขซะ อย่าอมพนำ อย่าตัดสินใจอะไรผิดๆ เพราะการตัดสินใจอะไรบางอย่างมันอาจผิดพลาดไปตลอดชีวิต แล้วคุณจะกลับมาแก้ไขอีกไม่ได้ ดังนั้นอยากให้เป็น แต่ก่อนโบนัสเป็นคนที่เซนซิทีฟแล้วก็อ่อนแอกับปัญหาชอบตัดปัญหาตัดช่องน้อยแต่พอตัวชอบหนีปัญหา ตอนนี้ก็ คือโตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ดังนั้นก็ ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น ไม่ไม่ไม่ค่อยใช้อารมณ์ในการตัดสินอะไรสักเท่าไหร่ แต่แค่ว่าเป็นคนที่ถ้าคาใจอะไรแล้วก็อยากจะเคลียร์ อยากจะแบบให้มันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เออแต่เจตนาอย่างอื่นที่ไม่ดีก็ไม่มีค่ะ ถ้าไม่มีใครมาลอบทำร้าย อะไรของดิฉันอีกเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะคะ ก็ เป็นคนที่ตรงๆค่ะ อย่างที่ฉันบอกก็คือถ้าถ้าไม่เข้าใจอะไรก็คือหน้าวอล Facebook ได้เลย เอ่อ แล้วก็หรือไม่ก็โทรมาได้เลย เบอร์เบอร์โทรอยู่ใน Facebook อยู่แล้วนะคะ คือ แล้วโบนัสก็จะเป็นคนที่พอมีเหตุการณ์อะไรแบบไม่ได้ตั้งใจสร้างกระแสนะคะ แล้วก็จะขึ้น status หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนอย่างนี้ อืม บางทีมันมันไปแทงใจอะไรใครอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า ค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ก็อาจจะเป็นคลิป ถ้าทำก็คือเป็นมีคลิปต่อๆไปคือคุยเล่นขำๆกันหรือว่า เอ่อ แชร์ความรู้สึกนู่นนี่นั่นกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ส่วนปัญหาอย่างอื่นก็คงจะไม่มีอะนะคะ หวังว่า หวังว่าอย่างนั้น อ่า โอเค อยากให้ทุกคนแก้ไขปัญหาด้วยเหตุและผล แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ไม่ใช้ทิฐิ นะคะ แล้วก็ อย่าตัดสินใจอะไรผิดพลาด นะคะ อย่าอมทุกข์ไว้แบกโลกไว้อยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ย คือเป็น เป็นห่วงหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนที่โบนัสแคร์ แคร์มาตลอด แล้วก็ ก็รู้สึกดีด้วยที่ หลายๆอย่าง คือรู้สึกดีด้วยในหลายๆคน แล้วก็เป็นห่วง ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ โอเค ก็พูดไปพูดมามันก็จะกลับไป ซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ย เอ้ย หน้า ไปขายของมาหน้าเหียกมาก มันแผลบเลย โอเค เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวคุยกันคลิปหน้าต่อค่ะ บ๊ายบาย